ทริปสุดท้ายก่อนเข้าห้องผ่าตัด วันนี้ป๋าเบียร์พามาฮันนีมูนที่พัทยาค่ะ ระหว่างรอเช็คอินป๋าเบียร์ก็แซวพี่พนักงานเขาก็แซวเรากลับว่าเนี่ยเห็นเราสองคนในโซเชียลตลอดเลย เขาเป็น FC นะ แอบดูคลิปแอบดูคอนเทนต์อยู่นะ ที่เราจองไว้วันนี้ก็เป็นพูลวิลล่า beachfront ราคาอยู่ที่ 28,000นะคะ และเราจองให้น้องแอดมินอีกหนึ่งห้องราคาอีก 7,000 บาทค่ะ ระหว่างรอเช็คอินป๋าเบียร์เห็นเปียตักหลุดทำการถักใหม่แบบมืออาชีพมากค่ะป๋าเบียร์ถักเปียน้องเคที่ด้วยนะคะ จริงๆตอนคบกันใหม่ๆเขาก็ถักเปียตักมาตลอดอยู่แล้ว ก่อนผมตักยาวมากทุกคน เปียเสร็จแล้วก็เดินเข้าห้องพักกันค่ะห้องของเราก็จะเป็นวิวทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำใสๆแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องเสียอย่างเดียวถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้ ยุงเข้ามาหามเรากัดเราแน่นอนค่ะ ข้างก็จะเป็นทางเดินลงไปริมทะเลนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นค่ะเห็นซุ้มนั่นไหมเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ระหว่างนี้พี่ๆพนักงานก็มาเสิร์ฟ welcome drink มีไวน์แล้วก็มีขนมนะคะ เบียร์ก็สั่งน้ำมะพร้าวมาทานด้วยค่ะ ชอบทานน้ำมะพร้าวมากทุกคน กินวันละ2-3ลูกเลยนะคะรู้ว่าจะรักสุขภาพไปไหน เวลาสวีทกันนิดนึงก่อนจะดินเนอร์กันข้างล่างค่ะวายผู้ชายกระโดดลงน้ำครั้งแรกป๋าเบียร์หน้าทิ่มลงไปในสระเลยค่ะโดดครั้งที่2นะคะถึงแม่นขนาดนี้กล้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะภรรยาเป็นคนถ่ายคลิปถ่ายรูปให้ด้วยนะคะเซ็กซี่ไปอีกเสื้อขาวบางด้วยกระโดดอีกรอบนึงจ้ะโอเคเก่งมากค่ะ เคที่เห็นคลิปนี้เคที่จะบอกว่าเยี่ยมเยี่ยมค่ะป๊าป๊าบอกรอป๋าเบียร์อาบน้ำก็นั่งเล่นอยู่ที่ซุ้มนะคะ เล่นทรายรอผู้ชายมาดินเนอร์ค่ะชายมาถึงแล้วแอบแต่งตัวนานไปนิดนึงแต่จะเซ็ตผมอยู่นะคะแรกป๋าเบียร์บอกตักว่าไม่มีดอกไม้แล้วก็ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรให้ตักเลยออกมาด้านหลังเนาะระหว่างที่เรากำลังสั่งเมนูอาหารอยู่เขาก็ยื่นกุหลาบมาให้แบบนี้เราก็ถามว่าไหนบอกว่าไม่มีอะไร ชอบมากค่ะผู้ชายลูบหัว แม้จะอยู่กันนานแค่ไหนแล้ว ความรักความใส่ใจก็คือสิ่งสำคัญของชีวิตคู่ถือว่าดอกไม้คู่ควรกับผู้หญิงนะคะเขินนิดนึงค่ะ แม้จะได้ดอกไม้จากสามีบ่อยแล้ว แต่เราก็ปลื้มนะคะ เพราะมันบ่งบอกถึงความรักความเอาใจใส่ที่เขามีให้กับเรา คิดว่าคู่ชีวิตไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกัน แต่มันคือความเข้าใจ ยิ่งนานวันไปเคยชินการอยู่ด้วยกันนานๆ จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเฉยชา และคิดว่าการเติมความรักซึ่งกันและกันให้มันดูจืดจาง พยายามเข้าใจใส่ใจอีกฝ่ายถือเป็นเคล็ดลับความรักตลอด 14 ปีที่เราอยู่ด้วยกัน คลิปนี้คนโสดก็จะตาร้อนนิดนึงนะคะ เพราะป๊าป๊าน่ารักมากป๊าป๊ามาดูคลิปนี้ม้าอยากบอกว่าป๊าป๊าคือทั้งหมดของชีวิต และตลอดชีวิตของหมาม้าน้องเคที่ก็จะมีป๊าป๊าคอยเติมเต็มทุกๆอย่างในชีวิตป๊าป๊าคือผู้ชายที่วิเศษ ไม่ใช่สิ่งของที่ป๊าป๊าให้ มันคือความเอาใจใส่ที่ป๊าป๊ารักลูกและภรรยามาก ขอให้อยู่ด้วยกันไปแบบนี้จนวันสุดท้ายจนเราแก่เฒ่าเลยนะคะ รักที่สุดค่ะ